เป็นฟรีแลนซ์ Work from home หนึ่ง วันใช้เงินหมดไปเท่าไหร่เริ่มต้นตั้งแต่ชีวิตครึ่งเช้าแรก
เริ่ม
ตื่นมาประมาณเก้าโมงสิ่งแรกที่เราทำก็คือการเดินออกกำลังกายนะคะ เราก็จะเดินประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง และก่อนเดินเสร็จ ยี่สิบ นาทีเราก็จะสั่งของจากเซเว่นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะสั่งประมาณ หนึ่งร้อย บาท หลังจากรับของจากเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวและก็ดู to do list นะคะว่าวันนี้เรามีงานอะไรต้องทำบ้าง จากนั้นเราก็นั่งทำงานยาวเลยค่ะ
หลังจาก
ทำงานยาวๆมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายเราก็สั่ง Delivery มากินนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่วันเลย บางวันเราก็ทำอาหารกินเอง แล้วแต่ว่าวันนั้นอยากกินอะไรนะคะ สั่งแต่ละทีก็ตกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ประมาณนี้นะคะ พอกินข้าวเสร็จเราก็นั่งทำงานยาวๆอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาตกที่ตอนค่ำเลยนะคะ บางวันเราก็จะเดินไปที่ตลาดไปซื้อกับข้าวมากินเนาะก็จะตกประมาณไม่เกินร้อยนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนขี้เกียจหรือว่าวันไหนอยากกินร้านที่อยู่ใน Delivery เราก็จะสั่ง Delivery มากินนะคะ ก็จะตกประมาณ สองร้อยเกือบสามร้อย บาทโดยรวมแล้วนะคะ
โดย
ใน หนึ่ง วันเราก็จะใช้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ เราจะทำบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวันนะคะยอมรับเลยว่าการทำบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้ว่าเราหมดไปกับอะไร
ยอม
แล้วก็เราสามารถควบคุมตรงไหนได้บ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีวิธีการประหยัดเงินวิธีการออมเงิน หรือว่าวิธีการลดค่าใช้จ่ายในการกินเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์ไว้ได้เลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ชอบก็อย่าลืมไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊าย
วิ และ ถ้า กด แล้ว